อ่า สวัสดีครับ กลับมากับผมใน Channel ของ Channel Maxwell-p นะครับ ของผมประวีนะครับผม อ่า วันนี้ผมไม่ได้เล่นเกมนะครับผม แต่ว่าผมจะมาต่อ Gunpla นะครับผม ให้เพื่อนๆชมกันวันนี้นะครับ นี่มือผม <laughs> จริงๆแล้วเนี่ย นี่คือ Gunpla นะครับผม ส่วนใหญ่เขาเรียกกันว่ากันดั้มกันห้วนๆเลยใช่ไหมครับ แต่ Gunpla ย่อมาจาก gundam พลาสติกโมเดลนั่นแหละครับ เนี่ยครับ เรามาอธิบายกันก่อน คือผมก็ไม่ได้เก่งอะไร ผมชอบต่อดิบอย่างเดียว คือต่อเฉยๆไม่มีการแต่ง detail อะไรนะครับผม แต่ผมพยายามที่จะลองเอ่อทาสี <laughs> แต่มันคงไม่สำเร็จนะ แต่ว่าจะลองไปก่อนนะฮะ อันนี้เนี่ยเป็นหน้ากล่องมานะครับ กล่องของแท้จากญี่ปุ่นนะครับ ยี่ห้อ bandai ก็มีหลายยี่ห้ออยู่นะครับ แต่ bandai ดังที่สุดนะครับผม bandai น้ำโคก็เป็นที่ผมที่เขาทำเกมมาเล่นนะครับ อันนี้นะครับเป็นจาก Mobile Suit Gundam ภาค Iron Blood Orphans นะครับผม ที่พระเอกหน้าทื่อๆนะครับผม นะครับ <laughs> โอเค โดยในภาคนี้เนี่ยพวกพระเอกจะติดอะไรที่มันเป็นเหมือนน้ำหนามข้างหลังนะครับ เพื่อที่จะเชื่อมต่อลิงก์สมองตัวเองจูนเข้ากับเครื่องยนต์นะครับผม เรามาดู detail นี่นะครับผม ไอ้ที่มันตัวคอนอ่ะ มันชื่อว่าอะไรนะ ผมเรียกมันว่าเต่าแล้วกันนะครับ แต่ว่าคนที่ร้านที่แนะนำที่ที่บอกที่ผมซื้อมานะครับเขาบอกว่ากบ กบ แต่ผมว่าเต่ามากกว่านะ เต่าหรือกบก็แล้วแต่นะครับ ผมอ่านภาษาญี่ปุ่นไม่ออกครับ แต่ว่าดูตัวอย่างไปก่อนนะครับ อือหือ เนี่ย มันจะมีสองตัวนะครับ คล้ายๆกันนะฮะ อีกตัวหนึ่งก็เป็นของคนขับอีกคนหนึ่งนะครับ คล้ายๆกันแต่ว่าไอ้ตัวนั้นมีตาเดียว อันนี้เป็นภาพหน้ากล่องที่เรียงครับ แต่ที่ผมไปซื้อนี่เหมือนก็มีกล่องเดียวในร้านนะ กระด้าอินฟอร์นะครับผม อ่านไม่ออกเช่นกัน นี่ครับ ชื่อสัญลักษณ์ตอนนะฮะ จะไปเรียงกันอย่างนี้เลยนะ ไปหาดูได้ครับผม กดเน็ตหาดูเลย หรือไม่ก็ซื้อแผ่นมาดู มันไม่มีแผ่นหรอกยังไม่เข้าไทย เจอแต่ซับนะ อาวุธหลักที่เห็นก็มีแต่ค้อนนะครับ โอเค อันนี้คือภาพตอนแต่งสีเลยนะครับ นี่คือภาพตอนแต่งสีนะครับ แต่ถ้าเป็นของจริงนะครับ ตรงนี้ครับจะไม่สีขาวนะครับผม โอเค อันนี้คือคนขับครับผม จำไม่ได้ว่าชื่ออะไรนะ แต่เนาะ โอเคนะครับ อันนี้คือกันดั้มของพระเอกนะครับ อันนี้คือกันดั้มนะครับของพระเอก ตอนแรกออกมานะครับเลือดกันเดาไหลซิบๆเลยนะครับ ไปดูกันนะครับ ไปดู แล้วก็สำหรับเด็กแปดปีขึ้นไป โอเค คำเตือนญี่ปุ่นเล็กๆน้อยๆจากตรงนี้ นี่นี่ ก็สำหรับภาษาญี่ปุ่นผมอ่านไม่ออก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เห็นไหมข้อต่อ อันนี้เป็นแบบ high grade นะครับ เอช จี ย่อมาจาก High Grade นะครับ คือเกรดสูงนั่นเอง โอเค หนึ่งต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ สเกลนะครับ ถ้าตัวจริงๆมันก็สูงเยอะมากนะครับ โมเดลกันดั้มกรูชั่น เราไม่รู้นะครับมันชื่ออะไรนะครับผม แต่นี่ตัวร้ายแล้วกัน โอเค เปิดกล่องกันเลยดีกว่า แชะกล่องจะเป็นอย่างนี้นะครับ มาอย่างนี้เลยนะครับผม แล้วก็เปิดขึ้นมา ระวังของปลอมมันก็ไม่ไม่เลียนแบบอะไรนะครับ ของปลอมมันก็เป็นอย่างนี้นะ เขียนว่า bandai เขียนว่าดาบันนะครับผม ก็ของดีเหมือนกันแหละครับ ถ้าใครอยากซื้อถูกก็ไปซื้อของโมจีนได้นะ ถ้าอยู่โคราชก็ไปซื้อร้านโมจีน หรือไม่ก็ที่ ร้านไอแคร์นะ ตอนแรกผมคิดว่าร้านขายโทรศัพท์ แต่พอเข้าไปแล้วเจอพี่ตูนก็เออรู้สึกโล่งใจขึ้น อันนี้นะครับ เอากล่องลงก่อน บ้านผมค่อนข้างแคบนะครับ นี่คือ ตัวเอ่อคนขับของเครื่องที่เราจะมาต่อกันนะครับผม แต่ผมยังไม่ต่อผมมาบอกรีวิวเฉย Gundam Info Search Bandai Hobby dot net อ่า สองพันสิบห้า นะครับ ไอซีรีส์นี้ก็ออกปี สองพันสิบห้า เหมือนกันนะ กูซัน สูงความสูงจริง สิบแปด เมตรนะครับ ซึ่งมันไม่มีจริงหรอกครับ <laughs> ส่วนหนักก็ สิบสี่จุดสี่ ตันนะครับ แต่นี่หนักแค่ไม่ถึง สามสิบ กรัม <laughs> โอเคนะครับ อืม ผมไม่ชอบสติกเกอร์อ่ะ เดี๋ยวอยากอยากทาสีแล้วอ่ะ นี่โอเค มีอุปกรณ์มาพร้อมนะครับ อืม โอเค ครับ แล้วก็บอกสรรพคุณอะไรเหมือนเดิมนะครับผม โอเค นี่ฮะ ก็หน้าตาอ่ะเป็นอย่างนี้นะฮะ อันนี้คือบอกสเกลสีมานะครับ ผมอ่านไม่ออกครับมันสีอะไรบ้างเนี่ย โอ้ถ้ามันไม่เหมือนกับ standard เนี่ยฮะ เนี่ย มันไม่เหมือนกับไอตัวไอ standard นี่นะครับ เนี่ย อุ๊บอุ๊บ sorry ครับ sorry ครับ <laughs> โทษที โทษที โอเค นี่นะครับ มันไม่เหมือนกับตัว standard นี้ครับผม เอส ดี Gundam อี เอ็กซ์ Standard นะครับผม Gundam Astri Red Frame นะครับ ตัวนี้ประกอบไปแล้วแหละ อยู่ในกล่องนี้เลย ผมจะรอทำสี ขัดเพิ่งขัดเสร็จ แต่ไม่รู้ว่าจะทำสีเป็นหรือเปล่านะครับ ตัวนี้มันจะบอกสีมาเป็นภาษาอังกฤษผมรู้เรื่องนะครับ แต่ <coughs> ต้องไปถามแล้วแหละ นะ ไม่รู้เรื่องเลย <laughs> โอเค โอเค ก็ค้อนนะครับผม ก็อะไรๆก็ละเอียดดีนะ ชอบชอบ โอเค อันนี้มีรูปซ่อมด้วยนะครับผม เนี่ย ซ่อมซ่อม โอเคนะ ไม่มีอะไรมากนะครับ อืม เปิดเข้ามาก็วิธีการประกอบเหมือนเดิม ชิ้นส่วนน้อยครับ ไม่มากครับ ไม่เหมือน high grade นะฮะ ผมก็ต่อได้ไม่มากนะครับ ต่อได้ นิดนึงนะ <laughs> จะเพิ่งเริ่มต่อได้ไม่นาน โอเค เรามาดูของในกล่องกัน อันแรกนะครับผม คืออันนี้อ่ะเดี๋ยวผมถอยกล้องนิดนึง มันเป็นกล้องโทรศัพท์นะครับ โอเค อ่าโอเค นี่ครับ กล่องอ่าอันแรกที่เปิดมาจะเป็นหน้าตาอย่างนี้ครับ ส่วนนี้จะเป็นส่วนเกราะหลังหรือมันนะครับ ตรงนี้อ่ะเป็นส่วนเกราะตรงข้างหน้ามันนะครับ โอเค ส่วนขาแขนนะครับ นี่ต้นขานะครับ โอเค ชิ้นส่วนเขียวทั้งหมดนะครับ จะจะเป็นเขียวแก่ นะครับผม เป็นเขียวใบไม้แก่นะครับ แต่ ผมไม่ชอบสีนี้ ผมจะเปลี่ยนเป็นสีเขียวสว่างนะครับ ถ้าทำได้นะครับ ถ้าทำได้ ผมจะเปลี่ยนโดยใช้พู่กันนะครับ หรือถ้าพู่กันไม่ได้จริงๆ ผมจะใช้สเปรย์พ่นแม่งเลยครับ ไม่มีงบตอนนี้นะครับผม โอเค กล่องต่อไป อันนี้ส่วนใหญ่ part เป็นสีพวกน้ำตาลนะครับผม โอเค ตอนนี้ผมเปิดไฟอยู่นะ โอเค แล้วทีนี้ครับ รู้สึกจะเป็น อันนี้ฮะ อ่า ส่วนตรงกลางของมัน ปุ๊บ part สีม่วง โอเค ไม่ชอบสีม่วงอ่ะ เดี๋ยวสีเขียวนั้นเราเปลี่ยนเป็นสีอะไรดีเอ่ย เป็นสีแดงสว่างแล้วกันนะ มันน่าจะดีนะครับผม ผมคิดว่า สีแดงสว่างอ่ะ อ่า นี่ก็เป็นค้อนนะครับ อันนี้ก็เป็นปืนมานั่นเองนะครับผม เพื่อนผมเจเจนเนี่ยเขาแนะนำร้านร้านหนึ่งร้านไอแคร์ที่ไอทีพลาซ่าโคราชนะครับ ผมอยู่จังหวัดนครราชสีมา ถ้ามาจังหวัดนครราชสีมาแล้วชอบกันดั้ม ถ้าอยู่ที่นี่ก็อย่าลืมเข้ากลุ่ม News Pramo โคราช <laughs> ล้อเล่นนะครับ <laughs> โอเค ผมไม่ได้โฆษณากลุ่มอะไรนะ ผมแค่พูดไปเฉยเล่นๆนะ ผมจะรีวิวอะไรก็เรื่องของผมนะ มันไม่ได้ลงเกมมานานแล้ว อ้อ แล้วส่วนใหญ่แล้วอีกอย่างนะครับ เทอราเรียผมก็ ผมทำหลังไมค์ครับ ฆ่าบอสเรียบเลย <laughs> ไปประมาณห้าหกตัวนะครับผม ก็ไม่เป็นไรที่จะเจอความเปลี่ยนแปลงมโหฬารนะครับ กับคลิปวิดีโอต่อไป ครับผม อันนี้สัญลักษณ์ครับผม จะมีตลอดนะครับ ไม่มีไม่ได้นะ สำหรับ สัญลักษณ์ตอนนะครับ อืม ตรงนี้เลย สี่เหลี่ยมขาวๆนี่เลย นี่นะนี่นะ อ่า โอเค ถ้าจะเป็นกันดั้มซีรีส์อ่ะ เป็นสัญลักษณ์ของซีรีส์ที่มันจะออกมา อย่างนี้ แชะ อืม อันนี้กันดั้มซีดนะครับ กันดั้มซีดเดซินี่ ก็จะมีคำว่า Gunpla bandai อ่ะ โอเค ประมาณนี้นะ อันนี้ไอเวิร์ดนัมเบอร์เจ็ดแล้ว สองร้อยบาท <laughs> ผมซื้อนี่ถูกมากเลย ร้านนี้ขายดีมาก ถูกมาก โอเค หลังจากนี้ ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับ ขอจบลงที่ตรงนี้เลยนะกันนะครับผม ดียังไงถ้าผมจะประกอบก็จะประกอบให้ดูกันนะครับ ก็นะครับ อ่ะสำหรับวันนี้ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าถ้าผมอยากจะลงตอนไหนก็ลง โอเคนะครับ สวัสดีครับ ละก้อยละก้อยละก้อย จำหน้าไอ้นี่ไว้นะ <laughs> สวัสดีข้าคือธานอส